สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในยามบ่ายของมื้อวันที่ 2 มีนาคม 2565 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเฮาก็มาเบิ่งแผนที่อากาศนะคะก็สิเห็นว่า หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะคะได้ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ค่ะลักษณะเช่นนี้นะคะสิเฮ็ดให้ภาคอีสานล่างเฮานะคะมีอากาศร้อนในยามกลางเว็นประกอบกับนะคะมีหมอกเกิดขึ้นได้ในยามเช้าค่ะ สำหรับในบ่ายมื้อนี้จากภาพถ่ายดาวเทียมนะคะก็สิเห็นว่า ภาคอีสานล่างของเฮานะคะมีเมฆเกิดขึ้นหน่อยค่ะ สำหรับสรุปลักษณะอากาศของภาคอีสานล่างเฮาในมื้อนี้นะคะก็สิมีหมอกในยามเช้าค่ะประกอบกับนะคะมีอากาศร้อนในตอนกลางเว็นค่ะลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะอุณหภูมิสูงสุดในบ่ายมื้อนี้คาดว่าจะอยู่ที่ 35-37 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้าคาดว่าจะอยู่ที่ 21-24 องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมานะคะเป็นคาดหมายลักษณะอากาศในมื้อวันที่ 2-5 มีนาคมนะคะคาดว่าภาคอีสานล่างเฮาก็สิมีอากาศร้อนก็มีฟ้าหลัวในยามกลางเว็นค่ะลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 35-38 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 20-24 องศาเซลเซียสค่ะถัดมาในมื้อวันที่ 6-8 มีนาคมภาคอีสานล่างของเฮานะคะคาดว่าสิมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแห้งและมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ค่ะลมยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 19-21 องศาเซลเซียสค่ะ สุดท้ายนี้นะคะกสิขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยและระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นในช่วงมื้อวันที่ 6-8 มีนาคมไว้นำค่ะสุดท้ายนี้กสิขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในมื้ออื่นสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน